เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปันปันค่ะ คนนี้ชื่อปังปอนค่ะ แล้วก็ตอนหนูจะไปดูโดเรมอนหนูจะกินร้านของแม่พุดดี้ค่ะ
ไปกินอะไรคะ
ไปกินไอติมค่ะ
วันนี้จะไปดูอะไรเหรอที่ที่เซ็นทรัล
ไปดูโดเรมอนที่เซ็นทรัลค่ะ
แล้วหนูจะเล่าให้ฟังใช่ไหม
ค่ะ
ผ่านวิดีโอ
ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูจะไปเซเซ็นทรัลค่ะ ตอนตอนหนูกินตอนตอนหนูกินกินไอศตอนหนูดูหนูดูโดเรมอนเสร็จ หนูจะไปกินกินข้าวกินข้าวแบบแบบแบบลูกตามบักฮุง
<laughs> หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อปันปันค่ะตอนกินตำบักฮุงเสร็จหมดแล้ว
หนูลืมบอกชื่อ
หนูจะไปกินไอติมที่ร้านพุดดี้
หนูกินได้เหรอคะตำบักหุ่งนะมันเผ็ดนะ กินได้หรือเปล่า
ไม่ได้
กินไม่ได้
หนูบอกแม่กินได้ตำบัก
อ๋อโอเค
ฮุง
อ่าได้ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะไปไหนคะ
กำลังนี้จะไปเซ็นทรัล
ไม่ใช่
กำลังนี้จะไปบ้านคุณตาคุณยาย
เหรอเอ้ยใกล้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวป้าโฟกัสไม่ได้เลยนะ ป้าขับรถก่อนนะ
โอ้
โอเค
โมมี
ถ่ายยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
อ่าพูดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไม่ต้องสวัสดีบ่อยก็ได้ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อปันปันค่ะ
วันนี้ปันปันมาที่ไหนคะ
วันนี้วันปันปันมาอยู่ที่เซ็นทรัลค่ะ ตอนนี้
มาทำไมคะ
มาเพราะหนู so excited เพราะหนู so excited to กินไอศครีมแล้วก็ดูดูโดเรมอน
Oh really? What what kind of ice cream will you eat?
แบบรสแบบรสที่มันเป็นสีฟ้าน่ะ
The the spaghetti carbonara?
อืม
Oh wow. I think you eat it a lot. You eat it very often. สวัสดีครับผมตกใจ Okay, let's go. The elevator is open. ไปไป
ไอ
คาโบนาร่าปันปันชอบ
อ่า
เป็นรสอะไรอะลูก
แม่ไปดูรถสิ
โอเคค่ะ
หันมาโชว์ที่กล้องหน่อยค่ะ อ่า อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ แม่ขายตัวอะไรแม่ หนูบอกอย่าหยุด
โอเค ไม่ยืนก็ได
เดี๋ยวนะแป๊บนึง้
นั่งลงนั่งลง
เจ๊บอกให้นั่ง
ลง
เฮ้ย
What's that?
หมด
ปันปัน กำลังไปไหนคะ กำลังจะไปดูใช่ไหม
เร็ว
เดี๋ยววิ่งไปก่อนนะรอก่อน
เสียอะไร เสียอะไร เสียอะไร